สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปนี้นะเราก็จะมาดูที่มาที่ไปของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะ บอกก่อนว่าบทนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก electrochemistry เนาะ ยุคอดีตเนี่ยเราเรียกวิชานี้ว่าไฟฟ้าเคมีมาตลอด แต่ว่าในหลักสูตรใหม่เราจะเรียกบทนี้ว่าเคมีไฟฟ้าไม่ต่างกันนะคะ ให้เรา คุ้นเคยไว้ว่ามันคือเรื่องเดียวกันแค่ต่างชื่อกันความหมายเหมือนกันนะคะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูการทดลองใดๆก็ตาม สิ่งที่เราต้องรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราจะมาศึกษาปฏิกิริยาที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน จริงๆเราอาจจะคุ้นเคยคุ้นๆแล้วกันคุ้นๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆตา แต่ว่าเรายังไม่เคยลงรายละเอียดลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ คือปฏิกิริยาที่เลขออกซิเดชันของธาตุเปลี่ยนแปลงนะคะ ปกติแล้วเวลาเราเจอสมการเจอปฏิกิริยาเคมี เช่นครูยกตัวอย่างหนึ่งปฏิกิริยาก่อน เช่นสมมุติเราเจอปฏิกิริยา โซเดียม เรียกว่าอะไรดีโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำแบบนี้เนาะกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำเราก็จะได้เป็น เกลือแล้วก็น้ำได้สารที่ต่างไปก็จริงแต่ว่า เลขออกซิเดชันของสารเนี่ยจะไม่เปลี่ยน นะคะเช่น <clears throat> กรดไฮโดรคลอริกบวกเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหม ได้เกลือเกลือตรงนี้จะเป็นโซเดียมคลอไรด์บวกน้ำ นะคะถ้าเรานับเลขออกซิเดชันของธาตุเหล่านี้จริงๆคลอรีนเป็น-1ไฮโดรเจนเป็น+1โซเดียมคือ+1ไฮดรอกไซด์ก้อนนี้คือ-1ซึ่งแบ่งเป็นไฮโดรเจน+1แล้วก็ออกซิเจนเป็น-2โซเดียมค่ะ+1คลอรีนค่ะ-1ไฮโดรเจน+1ออกซิเจน-2สังเกตว่าเลขออกซิเดชันของธาตุที่เป็นสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เป็นเลขออกซิเดชันเดียวกันปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาสลับไอออนธรรมดาเราคุ้นเคยกันดีเราเขียนสมการและเราดุลสมการได้ปกติมากๆนะคะแต่ในปฏิกิริยาเนี่ยเลขเหล่านี้ค่ะเลขออกซิเดชันเหล่านี้ของธาตุเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะคะถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเรื่องไหนใช้ สมการไหนใช้ความรู้ของเรื่องนี้ ก็ต้องเป็นปฏิกิริยาที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูรายละเอียดไปนะว่าพิจารณายังไงทำยังไงดูยังไงนะคะค่อยๆไปในคลิปนี้เราก็จะดูแค่ที่มาของปฏิกิริยานี้ก่อนนะคะปฏิกิริยานี้นะมาจากชื่อปฏิกิริยา redox นะคะ keyword ที่เราต้องรู้ของปฏิกิริยา redox ก็คือปฏิกิริยาเคมีทั่วไปที่ครูพูดเขาจะแบ่งออกเป็น2ปฏิกิริยาหลักๆคือปฏิกิริยา non redox แล้วก็ปฏิกิริยา redox โอเคไหม non redox คือไม่ใช่ปฏิกิริยา redox คือปฏิกิริยาทั่วไปที่ครูพูดนะคะเช่นกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำอะไรเหล่านั้นนะคะ หลักๆก็คือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชัน โอเคไหมนะคะแต่เราจะไม่สนใจเราจะสนใจตัวไหนเราจะสนใจปฏิกิริยา redox นะคะปฏิกิริยา redox ตรงนี้คือปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชัน นะคะ ปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันดังนั้นถ้าใครยังหาเลขออกซิเดชันไม่คล่องไม่เป็น เรื่องนี้หนูจะทำไม่ได้เลย ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวคลิปต่อไปครูมีทบทวนการหาเลขออกซิเดชันให้นะคะ แต่คลิปนี้ครูอยากให้เราโฟกัสแค่ตรงนี้ค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมี ลิงก์การทดลองนะคะ แนบไว้ให้ เดี๋ยวดูคลิปนี้จบนะ เราไปดูลิงก์การทดลองนั้น แล้วมาตอบคำถามตรงนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปดูการทดลองเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ครูจะอธิบายก่อนนะคะ การทดลองเขาทำโดยใส่สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ เตรียมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตไว้ แล้วก็จุ่มแผ่นโลหะ โลหะที่เขาใช้คือโลหะสังกะสีค่ะ จุ่มไว้ในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ ในบีกเกอร์ฝั่งซ้าย เขาตั้งทิ้งไว้แล้วค่ะ 10-15 นาที สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวแผ่นสังกะสี ไม่ได้หน้าตาเป็นแผ่นสังกะสีเหมือนเดิมอีกต่อไปละ แต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งที่สังเกตได้คือมีโลหะสีน้ำตาลเกิดขึ้น แล้วก็แผ่นสังกะสีตรงนี้ค่ะ บางลงกร่อนลง นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือตรงนี้ สังเกตนะ สีของสารละลายก็จะจางลงไปด้วย นะคะ เอาใหม่นะ ในการทดลองนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง 1ค่ะ สี เอาที่เห็นชัดๆก่อน ฝั่งซ้ายตรงเนี้ย สีฟ้า สีฟ้าเข้มเลย ฝั่งขวาตรงเนี้ยคือหลังผ่านไป 15 นาที สีฟ้าจางลงนะคะ สีของสารละลาย จางลง สารละลายตัวนี้คือสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตค่ะ ตัวคอปเปอร์ไอออนเขามีสีฟ้านะคะ มันจางลง ต่อไปค่ะ มี ตะกอนแล้วกันใช้คำว่ามีสารสีน้ำตาลเนาะ มาเกาะที่ตัวแผ่นสังกะสี และสุดท้ายค่ะ สุดท้ายคือตัวแผ่นสังกะสี บางลงหรือว่ากร่อนนั่นเอง นะคะ3ข้อตรงนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นจากการทดลองนะคะ แต่ว่าเราจะมาอธิบายกันว่าในแต่ละ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหลักการทางเคมียังไงบ้างนะคะ สิ่งที่ครูจะอธิบายต่อไปนี้นะ อย่าเพิ่งจดฟังเฉยๆให้เข้าใจนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมีเวลามีให้เราจดทีหลังนะคะ เริ่มแรกค่ะ หนูดูรูปตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสังกะสี สีเทาตรงนี้ค่ะ สารสีเทาตรงนี้ คือสังกะสี ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนระหว่างโลหะสังกะสีกับสังกะสีไอออน โลหะคอปเปอร์กับคอปเปอร์ไอออนต่างกันยังไง ถ้าครูเขียนสังกะสีคือเขียน Zn เฉยๆ ในกรณีนี้จะหมายถึงสังกะสีที่เป็นของแข็ง เป็นโลหะสังกะสีนะคะ เป็นของแข็ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูเขียนสังกะสีเป็น Zn 2บวก แสดงว่าตัวเนี้ยเป็นสารละลาย เป็นสารละลายก็คือเป็นของเหลว เป็นไอออน เป็นใดๆที่ไม่ได้อยู่ในรูปของแข็งแล้ว กรณีเดียวกันค่ะสำหรับตัวคอปเปอร์นะคะ คอปเปอร์ที่เป็น Cu อย่างเงี้ยเป็นของแข็งนะคะ แต่ถ้าคอปเปอร์ที่เป็น Cu 2บวก ก็เป็นไอออนก็คือเป็นสารละลาย นะดังนั้นตัวสารสีเงินตรงนี้ค่ะในฝั่งซ้ายที่ครูวงปากกาสีน้ำเงินไว้ตรงนี้เขาเป็นโลหะสังกะสี สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาจุ่มลงไปในสารละลาย copper นะคะ copper ตรงนี้สารละลาย copper ตรงนี้ค่ะมันคือ copper ซัลเฟต copper ซัลเฟตตัวนี้แน่นอนไม่ใช่ของแข็งสารละลายตัวนี้มันแยกออกมาเป็น copper ไอออนแล้วก็ซัลเฟตไอออน นะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือตัว copper ไอออนตรงนี้ค่ะเขามีอิทธิพลมากประมาณหนึ่ง เขาทำไมเขาไปรับอิเล็กตรอนนะคะจาก zinc นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิด2อย่างอย่างแรกก็คือ ตัว zinc ตัวสังกะสีตรงนี้ค่ะจ่ายอิเล็กตรอน พอสังกะสีจ่ายอิเล็กตรอนจากเดิมสังกะสีที่เป็น Zn เฉยๆตรงนี้นะ สังกะสีที่เป็นสังกะสีเฉยๆเนี่ยเป็นของแข็งแต่พอเมื่อเขาจ่ายอิเล็กตรอนไปปุ๊บก็จะเกิดผลิตภัณฑ์2อย่างคือ zinc 2บวกซึ่งเป็นสารละลายแล้วก็บวกกับอิเล็กตรอน นะคะอิเล็กตรอนก็2ตัวเนาะเพราะว่า zinc กลายเป็น2บวกเป็นประจุของ zinc อยู่แล้วนะคะที่เราควรรู้ไว้นะของธาตุ transition อิเล็กตรอนตรงนี้ค่ะก็จะ ลอยไปลอยมาอยู่ในสารละลายเช่นกันนะคะในขณะเดียวกันตัว copper ไอออนในตัวนี้ค่ะ copper ไอออนที่ครูวงสีฟ้าไว้เขาก็ไปรับอิเล็กตรอนค่ะ ไปรับอิเล็กตรอนกลายเป็นอะไรกลายเป็น copper ที่เป็นทองแดงนะคะ copper นะ copper ที่เป็น copper ไอออนที่ลอยอยู่ในสารละลายอยู่แล้วเป็น copper ซัลเฟตเนี่ยเขาก็จะไปรับอิเล็กตรอน2ตัวค่ะกลายเป็น copper ที่เป็น ของแข็ง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีก็คือมี copper ตรงนี้ค่ะ มาเคลือบอยู่บนชั้นสังกะสี สังกะสีไม่ได้เท่าเดิมนะเพราะอะไรเพราะสังกะสีบางส่วนจ่ายอิเล็กตรอนออกไปตัวเขากลายเป็น zinc ไอออน zinc ไอออนหรือสังกะสีไอออนตรงเนี้ยก็ลอยไปลอยมาอยู่ในสารละลายตัวชั้นสังกะสีสมมุติเดิมนะสมมติเดิมมี10ชั้นชั้นนอกสุดอาจจะเสียอิเล็กตรอนไป ดังนั้นก็จะเหลือแค่9ชั้นโอเคไหมตัวสังกะสีก็อาจจะบางลงเราอาจจะสังเกตได้หรือสังเกตไม่ได้ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นว่านานมากพอหรือเปล่านะในขณะที่ตัว copper ไอออนตัว copper ไอออนตัวนั้นก็จะไปรับอิเล็กตรอนพอ copper ไอออนที่อยู่ในสารละลายไปรับอิเล็กตรอนก็กลายเป็นโลหะ copper กลายเป็นสารสีน้ำตาลแดงคือสีของ copper เนี่ยมาเคลือบอยู่บนสังกะสีที่บางแล้ว นะคะถามว่าอ้าวแล้วทำไม สิ่งที่เราสังเกตอย่างแรกอะค่ะ สารละลายอะทำไมสีมันถึงจางลงเพราะว่าตัว copper ตรงเนี้ยค่ะ ตัว copper ไอออนตรงเนี้ย มีสีของสารละลายเนี่ยคือสีฟ้า แปลว่าตอนแรกอะค่ะ copper ion ในสารละลายอาจจะมีสมมุตินะ100ไอออน แต่ว่าก็มี100ไอออนก็คือมีสีฟ้าเท่านี้ถูกไหม หลังจากนั้นพอ copper ion ตรงนี้ค่ะไปรับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอน แล้วก็เกิดเป็น copper ที่เป็นโลหะเคลือบอยู่ ความเป็นไอออนของ copper เนี่ยก็จะน้อยลงอาจจะเหลือสัก 50 ไอออน ดังนั้นความเข้มของสารที่โชว์ความเป็น copper ion เนี่ยก็จะน้อยลงก็จะจางลงตามไปด้วย นะคะ อีกรอบนะ อันนี้ครูสรุปให้อีกรอบ สิ่งแรกที่สังเกตได้คือสีของสารละลายจางลง สีของสารละลายจางลงเพราะว่าอะไร เพราะว่า copper ion ซึ่งแสดงความเป็นสีฟ้าใน copper ซัลเฟตของสารละลาย ไปรับอิเล็กตรอนของสังกะสี แล้วก็มาเกาะเคลือบบนสังกะสีนะคะ ความเป็น copper ion ใน copper ซัลเฟตน้อยลง สีก็เลยจางลง 2 สารสีน้ำตาลมาเกาะ สารสีน้ำตาลตัวนั้นเป็นของ copper ion เช่นกัน แต่ copper ion ธรรมดาเนี่ยสีฟ้าถูกไหม แต่พอ copper ion รับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะ copper ก็คือโลหะทองแดง ก็จะเป็นสารสีน้ำตาลมาเกาะอยู่นะคะ ส่วนสุดท้ายที่เราสังเกตเห็นคือสังกะสีค่ะ แผ่นสังกะสีบางลง แผ่นสังกะสีตัวนี้ทำไมบางลง เพราะว่าตัวสังกะสีเสียอิเล็กตรอนไปค่ะ เดิมเป็นโลหะ พอเสียอิเล็กตรอนไปก็กลายเป็นไอออนกลายเป็นสารละลาย ตัวความเป็นโลหะเขาก็บางลงบางลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะอ่ะสิ่งที่ครูจะให้พวกเราทำ1ค่ะ ไปดูคลิปที่ครูแปะไว้ข้างล่างนะคะ เป็นคลิปการทดลองเรื่องนี้แหละที่เราจะเห็นภาพจริงๆนะคะ ของสสวท เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นให้เรามาสรุปการทดลองนี้ทั้งหมด อธิบายหลักการแล้วก็ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น โดยห้ามดูคลิปนี้ซ้ำ นะคะ โดยเราเขียนอธิบายในบรรทัดข้างล่างที่ครูให้ไว้เนี่ยค่ะ บรรทัดตรงเนี้ย บรรทัดข้างล่างตรงเนี้ยนะ อธิบายด้วยภาษาที่เราเข้าใจได้ด้วยตัวเอง นะคะ โอเค หลังจากดูคลิปจบ อธิบายจบ แล้วก็ ค่อยไปคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ